และนี่คือ Tesla Model Y ใหม่นะครับที่เขาใช้ฉายาว่า Juniper ฮะรอบคันมีอะไรบ้างไปดูกันฮะ และนี่คือ Model Y รุ่น Long Range ครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive ครับเขาบอกว่าใส่มอเตอร์ขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรมาให้ครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับ แต่ข้อมูลนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะ ช่องชาร์จอย่างเท่ครับ นี่คือรองรับการใช้งานระดับ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ในแบบ ดี ซี นะฮะ ใส่แบตเตอรี่มา เจ็ดสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะทำให้รถคันนี้ครับสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะจ๊ะ ไฟหน้าใหม่อย่างเท่ครับ เป็นเส้นยาวแบบนี้อย่างกับไอรอนแมนฮะไปที่ไหนใครๆก็มองครับ และที่สำคัญครับ ตัวกล้องด้านหน้าที่สำหรับระบบความปลอดภัยเนี่ยมีระบบฉีดน้ำชำระล้างความสะอาดได้ด้วยนะฮะ ล้อลายใหม่ Cross Four ครับ เป็นฝาปิดแบบนี้ครับ ขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าแบบนี้ไม่สวยนะครับ เอาแบบ Helix สองจุดศูนย์ หรือว่าขนาด ยี่สิบ นิ้ว เพิ่มง่ายๆครับ แปดหมื่น บาทฮะ ช่วงท้ายออกแบบใหม่ใส่มาแบบใหม่นี่โคตรเท่เลยนะฮะ ที่สำคัญคือมีไฟแบบ indirect light นะครับ ไม่ฉายตรงไปที่ข้างหลังนะฮะ จะสะท้อนตัวข้างหลังเนี่ยให้มันลงมาแบบนี้ รับรองว่าสว่างมาก อุ้ย ประตูเปิดไฟฟ้าได้แบบนี้ด้วย โอ้โห เท่จริงๆเลยฮะ ฝาท้ายข้างหลังเขาก็ใหญ่ไม่ใช่น้อยครับ และที่สำคัญคือเปิดได้ระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนี่ โอ้โห เปิดแบบง่ายๆครับ ไม่ใช่พับลงได้อย่างเดียวครับ พับขึ้นได้อีกด้วยครับ นี่ทั้งสองข้างเลยซ้ายและขวาครับ โอ้โห พอเปิดไปแล้วทำเป็นห้องนอนได้สบายๆเลยนะครับเนี่ยเบาะเขานุ่มๆนั่งสบายครับ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองข้าง มีระบบระบายอากาศและทำความร้อนให้ครับ พวงมาลัยทรงกลมท้ายตัดแบบนี้ครับ มีก้านไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ ไม่เหมือนโมเดล สาม ครับ หน้าจอ สิบห้าจุดสี่ นิ้วควบคุมทุกอย่างอยู่ในนี้ มี wireless charge ให้ มีช่องใส่ของให้แบบจุใจครับ มีช่องวางแก้วให้อีก สอง ช่องฮะ และที่สำคัญหลังคา glass roof panoramic แบบนี้ใหญ่กว้างใหญ่ ทำเป็นห้องนอนได้มองท้องฟ้ากัน สองคนเลยฮะ นั่งหลัง Model Y มันต้องใหญ่ขนาดนี้สิครับ นี่นอกจากหลังคาที่มันทำให้รถดูกว้างขึ้นแล้วนะครับ พื้นที่ที่เหลือยังอีกเพียบนะสอดขาได้สบายๆครับ เบาะมีตัวที่รองแขนให้ แถมยังมีหน้าจอที่เราควบคุมได้ทุกอย่างตรงนี้ สามารถดู Netflix ได้ สามารถดู YouTube ได้ และมีเกมให้เล่นได้อีกด้วยครับ นี่คือความสบายในการนั่งหลังของ Model Y ครับ เราได้ลองขับกันแล้วฮะ ต้องบอกว่านี่คือ Model Y ที่นุ่มขึ้นหนึบขึ้นและเสียงเงียบมากขึ้นครับ ส่วนแรงครับก็แรงสะใจเหมือนเดิมฮะสำหรับ Model Y รุ่น Long Range คันนี้ครับที่เราขับกันมาครับ สองล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ถ้ามีรุ่นเริ่มต้นครับ รุ่น Rear Wheel Drive เนี่ยราคาแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณเลือกได้ครับ แต่ออปชั่นที่จะเพิ่มพวกเปลี่ยนสีเปลี่ยนภายในเพิ่มออปชั่นนู่นนี่นั่น เพิ่มตังค์เอาเองนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆว่า Tesla Model Y รุ่น Juniper กับ Model สาม รุ่น Highland เนี่ยอันไหนน่าใช้กว่ากัน เม้นมาบอกกันหน่อยสิครับ